بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يتولى الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในโปรแกรมอบรมผู้ปกครองและเด็กกำพร้าในตอนที่เจ็ดสิบเจ็ดด้วยการนำหนังสือที่มีชื่อว่าอิตฮาฟุนกิรอมบิชัรฮิกิตาบินจามิอฟินอัคลากวัลอาดาบมินบุลูกินมารอมเป็นหนังสือตำราที่รวบรวมหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการพูดถึงจรรยามารยาทโดยรวบรวมหะดีษต่างๆที่มาจากท่านอิหม่ามอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีในหนังสือบุลูกุลมารอมในหนังสือตำราเล่มนี้เป็นหนังสือตำราที่ท่านเชคซอเลห์บินฟาวซานบินอับดุลลาห์อัลฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮ์ได้อธิบายหะดีษของท่านนบีก็วันนี้เราจะมาพูดถึงในหัวข้อเรื่องนั่นก็คือการกลับเนื้อกลับตัวของผู้นินทาคนที่นินทาว่าร้ายเขาจะชดใช้ในเรื่องของการนินทาผู้อื่นอย่างไรวันนี้เราจะมาพูดถึงในประเด็นเหล่านี้นั่นก็คือกัฟฟารอตุลกีบะห์อยู่ในลำดับหะดีษที่สามสิบเจ็ดรายงานจากท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮูพาดพิงไปยังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวว่ากัฟฟารอตุมานิกตับตะฮูอันตัสตักฟิรละห์รอวาฮุอันฮาริสบินอบีอุซามะห์บิซะนะดินดออีฟท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวว่าการชดใช้สำหรับบุคคลที่ท่านนั้นนินทาว่าร้ายเขาคือการที่ท่านอภัยโทษให้แก่เขาขออภัยโทษให้แก่ผู้ที่ท่านนินทานั่นเองหรือคนที่ถูกนินทาหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่รายงานจากท่านฮาริสบินอบีอุซามะห์แต่เป็นสายรายงานที่ดออีฟอยู่ในหนังสือบุกยะตุลบาฮิสรหัสหะดีษหนึ่งศูนย์แปดเจ็ดและท่านอันบานีได้ตรวจสอบหะดีษและได้สรุปหะดีษบทนี้อยู่ในหนังสือซินซิลาตินอะฮะดีซิดดออีฟะห์วัลเมาดูอะห์ของท่านท่านได้ให้น้ำหนักว่าเป็นสายรายงานที่ดออีฟหรือมีน้ำหนักที่อ่อนนั่นเองรหัสหะดีษหนึ่ง ห้าหนึ่งเก้า วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราจะมาพูดถึงประเด็นเหล่านี้โดยการอธิบายของท่านเชคซอเลห์บินฟอซานท่านได้กล่าวว่าอัลกีบะฮารอมุนกามาซะบัก การนินทาว่าร้ายการพูดลับหลัง การพูดลับหลังถือเป็นสิ่งที่ฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้าม ในประเด็นเหล่านี้เราเคยพูดถึงใน ตอนก่อนหน้าสามารถที่จะย้อนกลับไปได้ และการนินทาลับหลังหรือการพูดลับหลังแก่บุคคล ที่ไม่ได้อยู่ต่อหน้าหรือบุคคลที่สามนั่นเอง ถือเป็นบาปใหญ่ เป็นการกระทำที่เป็นบาปใหญ่อย่างหนึ่ง วัลกีบะห์ ความหมายของการนินทาหรือพูดลับหลัง นั่นก็คือซิกรุกะอะคอกะ การที่ท่านพาดพิงถึงพี่น้องของท่าน ที่ไม่ได้อยู่ต่อหน้า ด้วยกับสิ่งที่เขานั้นรังเกียจ ในขณะที่เขาไม่ได้อยู่ต่อหน้า ตะตะฮัดดะซุอันฮูฟินมะญาลิสคือการพาดพิง พูดลับหลัง พี่น้องของเขา ในสถานที่ต่างๆที่มีการรวมตัวกัน วะตัซกุตมาซาวิอาฮู และเปิดโปงความผิดหรือข้อบกพร่องของพี่น้องของเขา ในสถานที่ต่างๆดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวใน การพูดถึงบุคคลที่ชอบนินทาว่าร้ายคนอื่น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุลฮุจุรอตองค์การที่สิบสองอัลลอฮฺได้กล่าวว่า วะลายักตับบะดุกุมบะฎอ สู่เจ้าทั้งหลายอย่าได้นินทาว่าร้ายซึ่งกันและกัน อายุฮิบบุอะฮัดุกุม เอาไหมล่ะคนหนึ่งคนใดในหมู่สู่เจ้าทั้งหลาย รักที่จะกินยะกุละละฮมะอะคีฮิไมตันฟะกะริฮตุมู ชอบที่จะกินเนื้อของพี่น้องของเขา ในขณะที่ตาย ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท่านนั้นพวกท่านนั้นรังเกียจมัน รังเกียจที่จะ กินเนื้อของพี่น้องของเขา ในขณะที่ตาย ประพฤติปฏิบัติ ว่าร้าย พี่น้องของเขาด้วยกับถ้อยคำที่ไม่น่า ไม่น่าอะไร ไม่น่าชื่นชม บางคนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านพูดเสียเสียหายหายกับพี่น้องของเขา ในที่รวมตัวกันหรือในโซเชียล พาดพิงถึงบุคคลที่สามที่ไม่ได้อยู่ต่อหน้าเสียเสียหายหายสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อันตราย ลองมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน สำหรับบุคคลที่ไปนินทาว่าร้ายคนอื่น เมื่อเวลาเขาจะกลับเนื้อกลับตัวเนี่ย ท่านเชคซอเลห์ท่านได้กล่าวว่า ฟะอิซาวะกออันกะ กีบะตุนฟีอะคีกะ เมื่อท่านได้ลิดรอนสิทธิของพี่น้องของท่านด้วยกับการนินทาว่าร้าย ซุมมานะดิมตะวะตุบตะ และท่านได้เสียอกเสียใจพฤติกรรมในอดีตที่ท่านนั้นได้นินทาว่าร้ายพี่น้องของเขาพี่น้องของท่าน และกับเนื้อกับตัว ฟะอินฮาซาลายักฟี ท่านเชคซอและท่านได้กล่าวว่าการเสียอกเสียใจการกลับเนื้อกลับตัว มันไม่เพียงพอ ลิอันนะฮาซาฮักกุนอาดามีเพราะเนื่องจากว่าพฤติกรรมเหล่านี้เป็นพฤติกรรมที่ริดรอนสิทธิของพี่น้องของเขา พี่น้องของมนุษย์ วะฮักกุนอาดามีลายัสกุตุอิลลาบิมุซามะฮะติฮิ ท่านเชคได้กล่าวว่า สิทธิของพี่น้อง ที่เขาไปริดรอนในเรื่องของการนินทาว่าร้ายจะไม่ตกหมายถึงบาปนั้นจะไม่หลุด จากตัวของเขา จนกว่าพี่น้องของเขาจะให้อภัยโทษ ดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันกานะอินดะฮูลิอะคีฮิมัสละมะตุนมินมาลินเอาอิรดิน ฟันยัตฟันยะตะฮัลลันฮุมินฮุนยอม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าใครก็ตามที่ไปริดรอนสิทธิแก่พี่น้องของเขา ไม่ว่าริดรอนอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน หรือเกียรติยศของเขา ดังนั้นเขาจะต้องไปขอขมาหรือไปขออภัยโทษนั่นเอง การขอขมา ในความหมายในความเข้าใจของผู้ศรัทธานั่นก็คือไปขออภัยโทษ ไปขออนุแก่โทษบอกว่าฉันเนี่ยริดรอนท่านอย่างนู้นอย่างนี้ ช่วยอภัยโทษให้กับฉันหน่อย ในสิ่งที่ฉันได้อาธรรมแก่ท่าน ถ้าหากว่าเขาไม่อภัยโทษให้ บาปนั้นก็จะติดตัวจนกระทั่งถึงวันตาย จนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ ท่านนบีได้กล่าวว่าฟันฟันยะตะฮัลลันฮุมินฮุนยอม จงไป ขออภัยโทษแก่เขา ในวันนี้หมายถึงในโลกดุนยาก่อนที่เขาจะเสียชีวิต หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ เราได้พูดถึงในคราวก่อน เป็นหะดีษที่บ่งบอกถึง เมื่อเวลาบุคคลหนึ่งบุคคลใดริดรอนสิทธิของพี่น้องของเขาเขาจะต้องไป ไปหา ไปขออภัยโทษ ไปบอกว่าฉันได้ริดรอนอย่างนู้นอย่างนี้ เพื่อที่จะให้เขานั้นอภัยโทษแก่ผู้ที่อาธรรม หะดีษบทนี้พี่น้องเป็นหะดีษที่ซอฮีห์ ที่บรรดานักวิชาการไม่ขัดแย้งกัน และเป็นวิธีการที่ดีที่สุด เพราะเนื่องจากว่ามีแหล่งอ้างอิงมีหะดีษของท่านนบีที่อ้างอิงถึงวิธีการที่ดีที่สุด ไปหาเขาไปบอกเขาว่าฉันนั้นอาธรรมอย่างนี้อย่างนี้ฉันได้นินทาอย่างนู้นอย่างนี้ เมื่อเวลาท่านไปนินทาคนหนึ่งคนใดเนี่ย แล้วท่านต้องการที่จะกลับเนื้อกลับตัว ฟะอินนะกะตัตลุบุลมุซามะฮะมินฮูอิลลาฟีฮาละตัยน์ ท่านเชคซอเลห์บินฟาวซานท่านได้กล่าวว่า ท่านจงไปหาเขาและก็ไปขออภัยโทษแก่เขา ถ้าหากว่ามิเป็นเช่นนั้น เขาจะต้องคำนึงถึงสองกรณีด้วยกัน กรณีที่หนึ่ง หากคนที่ถูกอาธรรมนั้นเสียชีวิต กรณีที่ บุคคลหนึ่งไปนินทาว่าร้าย เขาไม่ได้ทันในการไปขออภัยโทษ บุคคลนั้นได้เสียชีวิตซะก่อน หรืออิซันตะกอละวะลาตักดิรุอะลาตอลบินมุซามะฮะมินฮู หรือว่าบุคคลเหล่านั้นได้โยกย้ายไปอาศัยในสถานที่อื่นๆโดยที่เขาไม่สามารถที่จะไปขอ อนุเกโทษได้ไปขออภัยได้ในสิ่งที่ตนเองนั้นได้ริดรอนสิทธิแก่พี่น้องของเขา ไม่สามารถที่จะไปขอขมาขออภัยโทษ ยกโทษให้ ขอยกโทษให้ในสิ่งที่ตนเองนั้นได้ริดรอนสิทธิ ในกรณีเช่นนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านเชคซอและท่านได้กล่าวว่าฮาซาตัสตักฟิรุละฮูวะตุสนีอะลัยฮิฟิลมะญาลิสอัลลตีอิกตับตะฮูฟีฮา มีทางแก้นั่นก็คือท่านขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ ให้เขาได้รับการอภัยโทษหมายถึงขอดุอาให้อัลลอฮ์นั้นอภัยโทษแก่คนที่ถูกนินทาว่าร้าย ให้อัลลอฮ์ทรงเมตตาแก่เขา และหลังจากนั้นให้เขา ยกย่อง ชมเชย พูดถึงเขาในทางที่ดีๆในสถานที่ที่เขานั้นเคยนินทาว่าร้าย ถ้าหากว่าเป็นที่โรงเรียนก็ไปพูด ชมเชยที่โรงเรียนถ้าหากว่าเป็นตลาดนัดก็ให้ไปชมเชยในตลาดนัด ถ้าหากว่ามีการพูด พาดพิงถึงบุคคลหนึ่งบุคคลใดโดยที่มีคนที่อยู่ในวงสนทนาเนี่ย สามสี่คนเขาจะต้องให้บุคคลเหล่านั้น ได้เห็นถึง ความสำคัญที่เขานั้นกลับเนื้อกลับตัวหมายถึงพูดจาในแง่บวกของคนที่ถูกนินทา ว่าบุคคลนี้เป็นคนดีนะเป็นคนอย่างนู้นอย่างนี้นะ ไม่ใช่ เป็นคนที่ผู้คนนั้นเข้าใจอย่างที่คิดอย่างนี้ไม่อย่างนี้เป็นสิ่งที่ดี เป็นการก็เรียกว่าทำความดีลบล้างความชั่วนั่นเอง ชื่นชมคนที่เสียชีวิต ยกย่องคนที่เสียชีวิต สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อะไรเป็นสิ่งที่ดี เพื่อที่จะให้เขานั้น ได้เขาเรียกว่า กอบกู้ เกียรติยศของเขากลับคืนมา เพื่อที่จะรักษาเกียรติของพี่น้องของเขาที่ล่วงลับไปแล้วที่เขานั้นละเมิดสิทธิหรือริดรอนสิทธิของคนที่เสียชีวิต พูดในแง่บวก ให้คนอื่นได้รับฟังให้รับรู้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อนุญาตพี่น้อง เป็นการแก้เป็นการชดเชยสิ่งที่ตนเองนั้นได้ริดรอนสิทธิแก่พี่น้องของเขาด้วยกับการนินทา ในกรณีที่สอง อิซากานะ อิซาอัคบารตะฮู ยักดบ ในกรณีที่สองถ้าหากว่าท่านนั้นได้เล่า เหตุการณ์หรือเรื่องราว ที่ท่านนั้นได้ริดรอนสิทธิด้วยกับการนินทาลับหลัง ไปบอกว่าฉันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยฉัน นินทาลับหลังกับท่านอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น และท่านประเมินว่าถ้าหากว่าฉันบอกเขาเนี่ยเขาจะโกรธแน่นอน และเขาจะไม่รับ การอภัยโทษ แก่พฤติกรรมของฉันที่เคยนินทาว่าร้ายในอดีต ถ้าหากว่าเขาประเมินแล้วว่าถ้าหากว่าฉันบอกแก่คนหนึ่งคนใดที่ฉันเคยริดรอนสิทธิเนี่ยทำให้เขาโกรธทำให้เขาไม่มองหน้าเนี่ย ถึงขั้นโกรธถึงขั้นเป็นศัตรูซึ่งกันและกันระหว่างท่านกับเขา มากยิ่งขึ้น ในกรณีเช่นนี้ท่านเชคได้ยกกออิดะห์หรือหลักเกณฑ์ในเรื่องของฟิกนั่นก็คือดัรอุลมาฟาซิดมุกัดดัมอะลาญัลบิลมะศอลิฮ์ หมายถึง การป้องผลเสียที่ตามมา ให้นำหน้าผลดี ที่จะตามมา อะไรที่เป็นผลเสียมากกว่าผลดีเนี่ย เราจะต้องอะไร ปิดกั้นผลเสีย เพื่อที่จะได้มาซึ่งผลดี ถ้าหากว่าเราไปพูดกับเขา ไปบอกว่าฉันเคยนินทาเนี่ยเขาโกรธหน้าบึ้งไม่มองหน้า แถมมิหนำซ้ำยังเป็นศัตรูมากยิ่งขึ้น นี่คือผลเสียพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน แต่เราต้องการที่จะให้ได้ผลดีนั่นก็คือต้องการที่จะให้เขานั้นขอขมา ต้องการที่จะให้เขานั้นขออภัยโทษในความผิดที่เรานั้นไปล่วงเกินเขา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อนุญาตให้เรานั้นขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ ให้พระองค์ลบบาปแก่เขา หรือชื่นชม ชมเชย ยกย่อง พูดในแง่บวก ทำความดีแก่เขา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อนุญาต ในกรณีที่ถ้าหากว่าตนเองนั้นไปพูด หรือไปบอกว่าฉันเนี่ยเคยนินทาว่าร้ายกับท่านในอดีตเนี่ยแล้วเขาโกรธ และมีหนำซ้ำเขายังอะไร สร้างความเป็นศัตรูไม่มองหน้าอย่างเนี้ย ถ้าหากว่าประเมินดูแล้วมันผลเสียมากกว่า ก็ให้ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ ให้พระองค์ทรงลบบาปแก่คนที่ถูกนินทา แล้วก็ผู้ที่นินทาเขาจะต้องอะไร พูดในแง่บวกในสถานที่ที่เขาเคยละเมิดหรือล่วงเกิน นี่คือทางแก้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน และบรรดานักวิชาการหลายท่านที่บอกว่าถึงแม้ว่าเป็นหะดีษที่ดออีฟ แต่การดออีฟเนี่ยมันมีนัยยะของมันนั่นก็คือบ่งบอกถึง ผลดีมากมาย ถ้าหากว่ามองดูแล้ว ไม่สามารถที่จะ กล่าวแก่เขาได้ พูดต่อหน้าได้ ว่าฉันเคยละเมิดอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น ให้เขากลับเนื้อกลับตัว แล้วก็ ให้เขาเสียอกเสียใจสิ่งที่เคยพลาดพลั้งมาในอดีต และพูดในแง่ดีแก่คนที่ถูกอาธรรม คนที่ถูกว่าร้ายคนที่ถูกนินทาลับหลังพี่น้องของเขาที่ถูกนินทาลับหลัง ให้เขากระทำ อันเนื่องมาจากว่า ผลดีเหล่านี้มันมากกว่าผลเสีย ก็ให้เขาเลือกในทางที่สอง นั่นก็คือ พูด ในแง่ดีต่อเขาลับหลัง เพื่อเป็นการลบล้างความผิดที่เขาเคยกระทำมาในอดีต แต่ในวิธีแรกพี่น้องเป็นวิธีที่ดีที่สุดเหมือนกับหะดีษ ที่ท่านนบีได้กล่าวเอาไว้เมื่อเวลาบุคคลหนึ่งบุคคลใดริดรอนสิทธิแก่พี่น้องของเขา ให้เขาไปหา และไปบอก แล้วก็ขอร้องให้เขานั้นอภัยโทษในสิ่งที่ตนเองนั้นได้ผิดพลาดไปในอดีต วิธีที่หนึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเป็นวิธีการที่ดีที่สุดเพราะเนื่องจากว่ามีหะดีษที่ถูกต้อง ส่วนตัวเลือกที่สองนั้นก็เป็นตัวเลือกที่บรรดานักวิชาการได้วินิจฉัย โดยอ้างถึงหะดีษ ของท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ก็ถือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับบุคคลที่อยากที่จะกลับเนื้อกลับตัว จำเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องตื่นก่อนที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความผิด หรือการริดรอนสิทธิระหว่างพี่น้องของเราเราจะต้องเคลียร์ก่อนที่เราจะเสียชีวิตก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์